ข้อดีมันก็คือถอดง่ายซ่อมง่ายเอ้ยถอดง่ายดูแลง่าย แต่ข้อเสียมันคือราคา แพงก็ต้องเปลี่ยนยกลูกแค่นั้นเอง ความสะดวกสบายมี แต่ว่าก็ต้องแลกกับ ค่าใช้จ่าย เพราะแบบนี้เราสามารถซื้อมาเปลี่ยนเองได้เนาะ
ได้
ไม่ต้องถึงมือช่าง
ไม่ต้องถึงช่างอะ
แต่ว่าฝา เราต้องหาช่าง ถ้าไม่มีเครื่องมือไม่มียก มาเหอใส่ไม่ได้อีก หนักเลยเรียกช่างไปบ้านหนักอีก มีค่าใช้จ่ายอีก ข้อเสียก็มีนะครับ ข้อดีก็เยอะ แล้วแต่คนชอบ ไป640เดี๋ยวต้องลอง
ลงในเครื่องเหมือนเดิมหรือเปล่า ผมถอดเล่นอยู่
ปกตินี่อันนี้ผ่าน22จานฮะ ไง จาน นี่เรา เดินเบา เสียงเครื่องแน่นๆ
ได้แล้ว
น้ำหนัก
เช็ควาล์วไม่ค่อยดีมันเขย่า
นี่เขย่าเช็ควาล์ว น่าจะไม่ค่อยดีแล้วนะฮะ เพราะว่ากักน้ำมันไม่อยู่
เอาไปล็อก
เอารถไป
หางกระเด้านะฮะ นิ่มลงเองไง
เช็ควาล์วไม่ดี
นี่นะ หางกระเด้า อืม
มันก็พอได้แต่เช็ควาล์วมันไม่ดีเท่าไหร่
ลงไหม
ต้องมันก็ต้องเปลี่ยนถ้วยเช็ควาล์วสักชุดนึง
แต่มันหนักด้วยนะผม
ลองดู ฮะ
มันหนักเลยระวังมัน
ใช่เลย แต่เนี่ยมันก็พอได้แต่เช็ควาล์วมันรั่ว
แต่ว่า ใส่ผ่าน3,400มันไม่เป็นไรอะ
เออนี่มันอย่างว่ามันหนัก
หนักหน่วงจะตายนะ ใช่
ก็ ไม่งั้นก็เปลี่ยนแฟกวาล์วไปเลยตัว แน่นอนหายแน่
จบแน่นอนไง
จบ
เสียครั้งเดียว
แต่ถ้าพูดถึง จะลองอีกทีก็เปลี่ยนตัวช่วยเช็ควาล์วไม่กี่ร้อย ก็ได้อยู่ลองดู
มีสองวิธีนะฮะ เพราะหามก็เด้าเนาะ
ได้
ขึ้นไปเหมือนน้ำมันมันย้อนแล้วก็มันก็ไปเรื่อยเนาะ
ขนาด
ตึกดักตึกดัก
รถเขาเดียวแม่งหน้ายกไปเด้อยก
ยกไม่ขึ้นเลยหน้าลอย เนี่ยมันก็ได้แค่นี้เนี่ย
โอ้มันน้ำหนักมัน
นี่ดีจะค้างทีแรกไม่ค้างลงพอผ่อนปุ๊บลง
ตัน
รถเขา
ปุ๊บเลย
2 ตันมั้ง
เดียวหน้ายกเลยนะ
นี่ดีมันจะค้างว่างทีแรกเลยโอ้โห ลงเลยอะพอละเขาเลยปุ๊บลงเลยอะ
มันถ่วงเยอะ
หนักเกิน
ความยาวของมันเท่ากับตัวรถ
ไอ้โหนกถอยหลังลอยนั้นคดหมดเลยชิบหาย
หมดเลยน่ะ
อันนี้ผ่านของ แข็งหลีนะ
คนกิจบ้านโป่ง
นี่โรงงาน
ผ่านใคร
อ๋อนี่ โรงงานกลจิตมันปรุง
แข็งหลีนี่
น้ำหนักประมาณ2 ตันนะเว้ย
เกือบ อยู่
หนัก
หนักเป็นตันนะ
น่าจะได้ว่ะ
มันไม่ใช่ละไอ้ความหนักมันแต่มันถ่วงยาวไง
เออ
มันก็ต่อไปอีกแล้วนะ
มันยาวอะ
มันไม่ใช่มันมาต่อตูดไปอีกนะ
อย่างนี้มันต้องมีกระบอกช่วยยกสักตัวเนาะ
มันต้องไอ้นู่นรถตะลิงนู่น
เออมันอันนั้นก็บอกคู่ด้วยก็บอกช่วยยกอะ
ยกอ่ะ
เออบอกช่วยยกมันจะดีขึ้นเพราะรถ
ตรงนั้นก็บอกคู่อะ
ไอ
ไปเราไป
การทำงานของปั๊มขาวด้วย
เราวันนี้ก่อนไปเอาอ้อยก่อนสนุกมากหมดเหลือเสือ
โอเค
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนงี้นะ
ครับผม
ทิ้งไว้นี่งั้นนะ
เดี๋ยวกลับมาเนี่ยเดี๋ยวมา
อันนี้ก็ทำได้แค่นี้นะครับรอ เจ้าของเปลี่ยนหรือยังไงว่ากันอีกทีครับผม
เกินประมาณชั่วโมง
สำหรับวิดีโอขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ